ความหวัง ความฝัน ความสุข คือเป้าหมายของใครหลายคน ชีวิตเกิดมาก็ต้องฟันฝ่าเพื่อไปหาสิ่งที่ดีกว่า ในขณะที่บางคนกำลังต่อสู้เพื่อความฝัน มักจะมีบางคนที่หัวเราะอย่างเริงร่า ด้วยความสะใจกับการกดขี่ผู้ที่ต้อยต่ำกว่า สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Invisible Evidence หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องกันที่เลยทู เธอเป็นหญิงสาวที่ตามองไม่เห็นทั้งสองข้าง แต่เธอก็สามารถปรับตัวใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างผาสุกโดยที่มีเบนเจ้าหมาคู่ใจ คอยนำทางให้ และมือถือรวมทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของเธอในแต่ละวัน และแล้ววันนี้ทูมีธุระต้องไปค่ายทหาร นั่นก็เพื่อไปขอพบกับหัวหน้า หรืออาจารย์ที่สอนสั่งเธอ เพื่อขอร้องว่าให้รับเธอกลับไปเรียนต่อเธอ เธออยากเรียนให้จบหลักสูตร ตอนนี้เธอมีเจ้าเบนคอยนำทาง ฝึกทักษะต่างๆนานามาตลอด 3 ปี เพื่อให้ได้กลับมาเรียน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกใช้คอมพิวเตอร์ การฝึกอ่านอักษรเบรล และยังฝึกทักษะในการต่อสู้เพิ่มเติมอีกด้วย แต่นั่นคงเป็นคำขอร้องที่สูญเปล่า ชีวิตของทูเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อ 3 ปีก่อน ในค่ำคืนนั้นที่เธอขอลาออกจากค่าย เพื่อไปดูแลน้อง นั่นก็เพราะว่าน้องของเธอไม่ไปเรียนมาแล้ว1 เดือน ด้วยความที่เป็นพี่ใหญ่ที่ต้องเลี้ยงดูน้องตามลำพัง บางทีเธอก็เผลอใช้กำลังไปตามไทย น้องชายที่มีความฝันอยากเป็น the rapper ออกมาจากงานปาร์ตี้ ถึงแม้ไทยจะขอร้องว่าโชว์ของเขากำลังจะจบ คนเขาอุตส่าห์จ้างผมมา แต่ทูไม่เห็นด้วยกับการที่ไทยหมกมุ่นกับการแรปจนไม่สนใจเรียนเลยมัดน้องเลยยัดเข้าไปในรถพาน้องกลับบ้านซะเลย ระหว่างทางไทยก็ถกเถียงกับทูว่าเขาไม่อยากเรียนแล้วเขาอยากเป็นเหมือนยังโอม อยากเป็น the rapper ทูในฐานะพี่ก็คงไม่อนุญาตให้น้องทำอย่างนั้น การถกเถียงเริ่มบานปลาย จนทูไม่ทันสังเกต เส้นทางเบื้องหน้าที่ปิดปรับปรุง รู้ตัวอีกทีก็พุ่งเข้าชนซะแล้ว แรงกระแทกทำให้รถของเธอพลิกคว่ำทูโดนซัดกระเด็นออกมาจากนอกรถ เธอยังจำไม่เคยลืมเลือนวันที่เธอได้แต่มองน้องชายจากไปโดยที่ไม่มีวันหวนคืน ซึ่งในวันนั้นเองก็เป็นวันเดียวกันที่เธอสูญเสียการมองเห็น แต่ถึงกระนั้นเธอก็พยายามใช้ชีวิตให้อยู่ได้ในแต่ละวัน ถึงแม้จะเปลี่ยวเหงาบ้างก็ตาม ซึ่งณปัจจุบันนี้มันก็ 3 ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ซึ่งปัจจุบันก็มีเหตุร้ายที่ฆาตกรโรคจิตลักพาตัวผู้หญิงหายไปทีละคนทีละคน ซึ่งทูก็รับฟังข่าวสารจากในวิทยุ เวลาผ่านล่วงเลย จนถึงวันครบรอบการจากไปของไทยทูและคุณอาเลยมาร่วมพิธีไว้อาลัยณบ้านเก่าของเธอ คุณอาได้เสนอกับเธอว่าบ้านหลังนี้มันใหญ่เกินไป ทูขายมันดีไหมทูก็อ้างว่าเธออยู่คนเดียวได้ไม่อยากจะขายมันเลยบ้านหลังนี้มันคือความทรงจำที่เธอยังมีอยู่ถึงแม้เธอจะไม่ได้อยู่อาศัยที่นี่ก็อยากเก็บมันเอาไว้เป็นความทรงจำและทูก็ขอตัวกลับคอนโดซึ่งในค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่ฝนตกกระหน่ำเธอได้ใช้บริการรถโดยสารผ่านแอปพลิเคชันซึ่งระหว่างที่เธอรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ทำให้เธอได้รับรู้ว่าใครอยู่ข้างๆทักษะการฟังของเธอถูกพัฒนาจนสามารถแยกแยะออกว่ามีสิ่งใดอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่รอกลับบ้านผู้หญิงที่รอผู้ชายจากแอปหาคู่ทูไม่ได้ตั้งใจที่จะสอดรู้สอดเห็นแต่มันเผลอได้ยินให้ทำไงได้จนคนแล้วคนเล่าได้จากไปเธอนั่งรอรถคนเดียวจนสุดท้ายก็มีรถมารับเธอซึ่งคนขับรถก็บริการดีซะด้วยสิไม่ว่าจะเป็นการปรับแอร์ไม่ให้ทูหนาวถามไถ่สารทุกข์สุขดิบรวมถึงดวงตาของเธอที่บอดทูได้กลิ่นบางอย่างบนรถประสาทจมูกของเธอก็ไม่ธรรมดาเลยไอ้ถามไปว่าผู้โดยสารคนล่าสุดเป็นนางพยาบาลหรือเปล่าคะฉันได้กินยาล้างแผลน่ะคนขับรถก็ชี้แจงว่าเมื่อกลางวันผมเอารถไปล้างอาจจะเป็นกลิ่นน้ำยาก็เป็นได้นะนี่คุณดื่มน้ำหน่อยไหมซึ่งทูก็รับน้ำขวดน้ำตามมารยาทแต่เธอก็ไม่กล้ากินเพราะสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงพิรุธจากคนขับคนขับก็ใจดีซะเหลือเกินขยันขยอให้เธอกินน้ำอาสาที่จะเปิดขวดให้แต่ทูก็ปฏิเสธเธอบอกว่ายังไม่หิวไม่เป็นไรค่ะดิฉันช่วยตัวเองได้แต่คนขับก็ยังอยากช่วยเธอถกเถียงกันไปโดยไม่ทันสังเกตเส้นทางและแล้วก็เกิดเสียงดังตุ๊บรถได้พุ่งเข้าชนสตรีนางหนึ่งซึ่งคนขับก็รีบลงไปนำร่างผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ในท้ายรถทูลงไปดูด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นคนขับก็อ้างว่าชนแค่หมาไม่มีอะไรหรอกแต่ทูก็เก่งพอที่จะฟังเสียงลมหายใจผู้หญิงดังขึ้นมานี่มันเสียงคนนี่นาคุณคนเป็นไงบ้างเดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งตำรวจนะคนขับก็ขัดขืนไม่ต้องโทรหรอกมันเป็นแค่หมาไม่ใช่คนสักหน่อยแต่ทูมั่นใจมากว่านั่นคือเสียงลมหายใจคนทำให้ทั้งสองเกิดต่อสู้แต่แล้วสุดท้ายคนขับก็หนีไปทิ้งให้ทูยืนงงกลางสายฝนทูไม่รอช้ารีบนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจซึ่งนายเวรก็เวรสมชื่อจริงๆเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ทูเล่าคนตาบอดจะรู้เรื่องราวละเอียดได้ยังไงไม่ว่าจะเป็นเวลาเกิดเหตุทูก็บอกอย่างแม่นยำทางที่ตาดูนาฬิกาไม่ได้ด้วยซ้ำนั่นทำให้เธอขอพบผู้กองนายเวรคนนี้ไม่ยอมเปิดใจรับฟังในสิ่งที่เธอพูดจนท้ายที่สุดผู้กองโฮอาก็มาถึงเธอกล่าวทักทายและขออภัยที่ลูกน้องทำงานไม่ดีตอนนี้ฉันรู้ดีว่าเรื่องการหายตัวของผู้หญิงมันเกิดขึ้นบ่อยเอาเป็นว่าตอนนี้มันดึกแล้วเดี๋ยวฉันให้ลูกน้องไปส่งคุณนะคุณเหนื่อยมากพอแล้วเดี๋ยวฉันอยากได้ข้อมูลอะไรจะไปถามคุณละกันซึ่งทูก็จำน้ำเสียงที่นุ่มนวลนั้นได้เลยเอ่ยถามไป ว่าคุณคือผู้กองโฮอาใช่ไหมเราเคยเจอกันตอนที่ฉันยังเรียนอยู่ฉันชื่นชมคุณมากเลยนะก่อนจากกันทูได้บอกกับผู้กองว่าขาคุณไม่ดีเท่าไหร่ระวังการเดินด้วยนะไปรักษาด้วยเดี๋ยวอาการจะบานปลายผู้กองก็งงงวยทูรู้ได้ยังไงว่าเธอปวดขาอยู่ตัดภาพมายังสถานที่ที่แสนลึกลับณบ้านของคนขับที่ทูได้เจอในวันนี้เขาก็คือผู้ร้ายที่ลักพาตัวผู้หญิงมากมายกิจวัตรประจำวันของเขานั่นก็คือการผ่าดวงตาของผู้หญิงออกมาเพื่อเชยชมก่อนจะข่มขืนด้วยความสะใจเขาเป็นคนสติไม่ดีที่คอยตามล่าดวงตาและเสกสมจากร่างกายหญิงสาวมากมายตัดภาพมาที่วันต่อมาผู้กองและหมวดวินได้มาที่บ้านทูเพื่อสอบปากคำทูได้เล่าเรื่องราวในค่ำคืนนั้นว่าสิ่งที่คนขับชนไม่ใช่หมาแน่นอนถ้าเป็นหมามันก็ควรลงไปใต้รถไม่ใช่กระเด็นมาด้านบนและถ้าฟังจากเสียงกระแทกวัตถุที่พุ่งเข้าชนต้องใหญ่มากแน่ๆทูก็ไม่รู้หรอกนะว่ารถคันนั้นยี่ห้ออะไรรู้แค่ว่าเป็นรถทรงสูงรูปพรรณสันฐานคนขับน่าจะเป็นชายสูง177น้ำหนักประมาณ60เมื่อถึงประโยคนี้ตำรวจก็หยุดทำการจดบันทึกเพราะคิดว่าเธอนั้นโกหกจะจำแม่นขนาดนั้นได้ยังไงเลยทูเลยสำแดงฤทธิ์โดยการบอกส่วนสูงและน้ำหนักของหมวดวินซึ่งเธอก็ตอบถูกอย่างเป๊ะๆนั่นก็เพราะว่าเธอสามารถคาดเดาส่วนสูงจากเสียงที่ออกมาจากปากส่วนน้ำหนักก็ฟังจากเสียงเท้าที่กระทบพื้นตอนเดินผู้กองถามต่อว่ามีอะไรที่เป็นจุดสังเกตไหมเลยทูเลยบอกว่าเขาน่าจะถนัดซ้ายเพราะเขาใช้นาฬิกาที่ข้อมือซ้ายคนเราจะสวมนาฬิกาในข้างมือที่ไม่ถนัดเพื่อให้มืออีกข้างสะดวกในการใช้งานแถมวันนั้นเขาก็คะยั้นคะยอให้ฉันดื่มน้ำเขาอาสาที่จะเปิดขวดน้ำให้ทั้งที่ฉันยืนยันว่ายังไม่หิวไม่อยากดื่มซึ่งการให้ข้อมูลก็ได้จบลงในวันแรกถ้าตำรวจต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเธอคิดอะไรออกก็แจ้งมาแล้วกันนะก่อนจากลาผู้กองก็ได้เอ่ยถามว่าเธอรู้ได้ไงว่าฉันเจ็บขาอยู่เลยทูเลยตอบว่าจากเสียงเท้าสองข้างเดินเสียงมันไม่ balance กันกลิ่นยาหม่องก็ฟุ้งเลยเอาเป็นว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะตัดภาพมาที่มุมหนึ่งเด็กหนุ่มมีนามว่าไฮเขาเป็นเด็กแว้นที่ชอบในการเล่นสเก็ตแต่ตอนนี้เขามีปัญหาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าจะไปขอเบิกจากหัวหน้าก็เกินโควต้าไปแล้วถ้าเขาไม่จ่ายค่าเช่าบ้านอาจจะไม่มีที่อยู่ก็เป็นได้และแล้วก็เหมือนโชคชะตานำพาเมื่อตำรวจออกประกาศว่าจะให้เงินกับผู้ที่ให้เบาะแสผู้ร้ายลักพาตัวไฮเลยไปที่สอนอเขาพยายามพูดบ้วยต่างๆนานาเพื่อจะได้รับเงินแต่สุดท้ายก็เดินเลยทูจับได้ว่าโกหกเลยทูฉลาดพอที่จะจับผิดในคำพูดที่ไฮพยายามโป้ปดไฮเลยรีบวิ่งหนีออกจากสอนอด้วยความหน้าแตกหารู้ไหม ว่ามีใครบางคนสะกดรอยตามเขาอยู่เวลาผ่านไปหลายวันตำรวจก็ทำงานเต็มที่เพื่อเสาะหาข้อมูลรวมทั้งไปสัมภาษณ์แท็กซี่แกร็บและผู้ให้บริการรถโดยสารโดยไม่รับรู้เลยว่าคนร้ายได้ลงมืออีกครั้งซึ่งในค่ำคืนนั้นมันก็ได้โทรหาเลยทูเลยทูก็ถามว่าใครคะแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเงียบสงัดมีแค่เสียงรถที่กำลังขับเคลื่อนในวันต่อมาเธอก็มายังสน.เพื่อมาฟังประโยคคำพูดของผู้ให้บริการรถโดยสารมากมายแต่เธอก็ไม่เจอเสียงที่คล้ายกับคนร้ายในค่ำคืนนั้นเลยตัดภาพมาที่ไฮเด็กน้อยผู้ไม่มีตังจ่ายค่าเช่าห้องเลยโดนไล่ออกมาจากบ้านพักเขาไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนเลยมาเล่นสเก็ตบอร์ดเพื่อฆ่าเวลาตัดภาพมาที่เหวยทูและผู้กองทั้งสองได้ออกมากินข้าวด้วยกันระหว่างนั้นผู้กองได้ปิดประตูท้ายรถทำให้เลยทูเอะใจว่าทำไมวันนั้นเธอถึงไม่ได้ยินเสียงปิดประตูผู้กองเลยนึกได้ว่ารถรุ่นใหม่จะมีปุ่มกดให้ประตูปิดอัตโนมัติแต่เธอก็เจาะจงไม่ได้หรอกว่าเป็นรุ่นอะไรงานนี้ต้องถามในไฮเขาดูมีความสามารถด้านรถดีตัดภาพมาที่ไฮเขายังคงถ่ายสเก็ตด้วยความเปลี่ยวเหงาแต่แล้วจู่ๆกลับมีชายฉกรรจ์คนหนึ่งมานั่งจ้องมองเขาไฮสัมผัสได้ถึงจิตคุกคามเลยถ่ายสเก็ตวิ่งหนีแม่งเลยใส่ตีนหมาวิ่งหนีเข้าไปในซอยใช้ความคล่องแคล่วและความตัวเล็กในการโล่หลอกซ่อนตัวอยู่ในเงามืดคาดว่าจะปลอดภัยแต่แล้วเปล่าเลยเมื่อโทรศัพท์ของเขาได้ดังนั่นทำให้เจ้าคนร้ายมองเห็นตัวไฮและจับเขาซ้อมเกือบปางตายซึ่งคนที่โทรมาไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือเลยทูรับรู้ว่าไฮตกอยู่ในอันตรายเลยแจ้งโรงพยาบาลให้มารับจนท้ายที่สุดในวันต่อมาไฮฟื้นคืนสติก็บ่นเลยทูใหญ่โทรมาผิดจังหวะแท้ๆผู้กองเลยบอกว่านายควรสำนึกซะบ้างนะเมื่อคืนเลยทูดูแลนายทั้งคืนเลยล่ะในขณะที่เลยทูเฝ้าไข้ให้กับไฮหารู้ไหมว่ามีคนลักลอบไปที่บ้านของเธอเลยทูที่ยังไม่รู้ตัวก็เฝ้าดูแลเจ้าหนูไฮต่อไประหว่างนั้นผู้กองก็ได้รับรายงานว่ามีคนหายอีกแล้วเลยทูอยากจะถอนตัวจากคดีนี้จังเพราะคนรอบตัวของเธอเริ่มเป็นอันตรายแต่ผู้กองก็บอกไม่ได้ถึงแม้เลยทูจะไม่สืบคดีต่อแต่ท้ายที่สุดอะไรจะเป็นตัวรับประกันว่าคนร้ายจะยอมปล่อยเธอไปในเย็นวันนั้นเลยทูกลับบ้านมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยพร้อมเจ้าหมาคู่ใจทันทีที่ก้าวเข้าบ้านเจ้าหมาก็เห่าอย่างไร้สาเหตุซึ่งทำให้เธอเอะใจว่าหมาเห่าเพราะอะไรแต่เมื่อเธอตรวจสอบแล้วก็ไม่เจออะไรที่ผิดปกติเลยถูกเข้าห้องน้ำอาบน้ำแต่งตัวระหว่างนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังเธอพอจะรู้ว่าเป็นใครเลยกล่าวท้าทายมันฉันรู้ว่านายเป็นใครโทรมาหาฉันทำไมรอบก่อนนายก็โทรแล้วนี่คนร้ายมันก็โต้ตอบใช่ฉันรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอเป็นหญิงสาวตาบอดที่มีผิวสะสวยมากขาวเนียนไร้ที่ติเลยล่ะโดยเฉพาะในยามที่เธอกลัวเธอจะยิ่งสวยขึ้นนะเลยทูพยายามเสาะหาว่ามันอยู่ไหนโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าในบ้านมีกล้องแอบซ่อนอยู่คนร้ายมันมาโทรเพื่อกวนประสาทเพราะนี่คงเป็นกิจกรรมที่สร้างความบันเทิงให้กับมันเป็นไงบ้างล่ะสาวน้อยไอเด็กเปรตนั้นตายหรือยังอายุมันไล่เลี่ยน้องชายของเธอเลยนะน้องชายแท้ๆที่ตายด้วยอุบัติเหตุเรื่องของเธอมันโศกเศร้าเป็นยังไงบ้างล่ะในคราที่เห็นความตายอยู่เบื้องหน้าคนร้ายมันโทรมาปั่นเอาซะเลยทูไม่กล้าอยู่บ้านเธอเลยดิ่งตรงไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปหาไฮซึ่งตอนนี้ไฮก็แข็งแรงพอที่สามารถกลับบ้านได้แล้วเพื่อนๆก็มารับไฮเลยทูได้มาคุยกับไฮบอกว่าเจ้านั่นมันเล็งพวกเราอยู่อย่าไปไหนเลยนะอยู่โรงพยาบาลต่อเธอที่นี่มีคนมากมายมันคงไม่กล้าทำอะไรแต่ทว่าไฮหัวดื้อไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปเลยไม่สนคำเตือนที่เธอบอกไฮกำลังรอเพื่อนเอารถมารับทันใดนั้นเขาก็เหลือบมองเห็นว่ามีคนร้ายอยู่บนรถเมล์ซึ่งเป็นรถเมล์คันเดียวที่เลยถูกขึ้นซะด้วยไฮไม่รอช้ารีบไถสเก็ตตามรถเมล์นั้นไปและโทรหาทูบอกให้ทูตั้งสติเสียบหูฟังและเปิดวิดีโอคอลเดี๋ยวผมจะเป็นดวงตาให้คุณเองตอนนี้มีคนร้ายอยู่ในรถคันนั้นทำตามที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะไปหาลงป้ายหน้าเลยซึ่งทูก็ทำตามนั้นแต่ไม่ทันที่เธอจะก้าวลงคนร้ายกลับเอามีดมาจี้เธอและบอกให้เธออย่าตื่นตระหนกเดินลงไปช้าๆทูต้องทำตามมันโดยไม่ให้มันรู้ตัวว่ามีคนอยู่ในสายด้วยความเก๋าเกมของทูเธอใช้สเปรย์พริกไทยฉีดใส่หน้ามันก่อนจะถามไฮว่าให้ไปทางไหนไฮก็ช่วยชี้แนะเส้นทางผ่านกล้องมือถือที่เขาดูเดินไปนั่นไปนี่ตามเส้นทางข้ามผ่านสวนสาธารณะอย่างยากลำบากเนื่องจากทางมันมีความต่างระดับเธอวิ่งหนีเร็วเกินไปจนหกล้มสายจูงหมาก็หลุดมือไปโชคยังดีที่ยังคว้ามือถือได้เธอเลยขอให้ไฮพาไปที่สว่างสว่างหรือไม่ก็ที่ที่มีคนไฮเลยชี้เส้นทางเธอให้ตรงเข้าไปใต้ตึกซึ่งที่นั่นอาจจะมียามที่คอยให้ความช่วยเหลือซึ่งถูกก็วิ่งไปหกล้มไปแต่เธอก็พยายามไม่ว่าจะหกล้มคุกคางเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องไปให้ถึงจนเธอสามารถขึ้นลิฟต์ได้แต่ไม่ทันที่ลิฟต์จะปิดเจ้าคนร้ายมันก็มาขัดขวางเธอจนได้ทูไร้ซึ่งทางหนีเลยงัดทักษะต่อสู้เพื่อโต้กรกับมันเบนหมาคู่ใจก็มาช่วยปกป้องเธอซึ่งคนร้ายมันก็โหดเหี้ยมพอที่จะฆ่าหมาทั้งเป็นซึ่งการเสียสละของเบนทำให้เลยทูรอดจากเหตุการณ์วิกฤตในค่ำคืนนั้นคนร้ายเครียดจัดที่ไม่สามารถจัดการเลยทูได้มันเลยไประบายอารมณ์กับเรือนร่างผู้หญิงที่เขาเก็บอยู่ในสต็อกด้วยการบะบะโอบะบะอย่างหนำใจ ตัดภาพในวันต่อมาเลยทูต้องทราบข่าวร้ายว่าเธอได้สูญเสียเจ้าเบนไปเธอร่ำไห้อย่างโศกเศร้าเจ้าเบนคือดวงตาสำหรับเธอเจ้าเบนคือผู้นำทางที่ดีงามเจ้าเบนคือเพื่อนรักที่แสนดีมาโดยตลอดงานนี้ทำให้ผู้กองโกรธแค้นและพยายามหาหลักฐานข้อมูลไม่ว่าจะเป็นภาพกล้องวงจรปิดเมื่อคืนทุกซอกทุกมุมเท่าที่หาได้มุมไหนเห็นหน้าคนร้ายชัดที่สุดผู้กองโฮอาก็คอยเฝ้าระวังดูแลเลยทูถึงแม้จะต้องทำงานแถมตำรวจยังเจอกล้องที่ถูกดักวางเอาไว้ในบ้านของเธออีกคนร้ายมันฉลาดมากไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้เลยแม้กระทั่งรอยนิ้วมือหรือแม้แต่เส้นผมเลยทูไม่ไว้วางใจที่จะไปพักที่คอนโดเธอเลยกลับมาพักที่บ้านเก่าซึ่งเป็นบ้านที่ครอบครัวเธอเคยอยู่ตำรวจแนะว่าจะมาเฝ้าระวังในทุกๆ2 ชั่วโมงมีอะไรก็ติดต่อมาซึ่งไฮก็อาสาจะมาอยู่กับเลยทูด้วยไฮตามประสาเด็กแท้จริงแล้วเขาก็ไม่ได้ใจดีอะไรนักหนาหรอกเขาแค่ไม่มีที่ไปบ้านหลังนี้ก็ด้วยสวยหรูแถมไฮยังมือบอลหยิบกีตาร์ในบ้านหลังนั้นมาเล่นด้วยซึ่งเลยทูก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะว่าการกระทำของไฮทำให้เธอคิดถึงไทม์ผู้เป็นน้องชายแถมยังมีสเก็ตกับของเล่นอีกมากมายด้วยไฮเลยชวนเลยทูไปเล่นสเก็ตกันเดี๋ยวผมสอนเองความสดใสของไฮทำให้เลยทูเริ่มเปิดใจและรับฟังเด็กคนนี้มากขึ้นถึงแม้เมื่อก่อนเด็กคนนี้จะเป็นคนกะล่อนปิ้นป้อนก็ตามตัดภาพมาที่ผู้กองโฮอาและหมวดวินตอนนี้พวกเขาได้เบาะแสคนร้ายแล้วผู้ต้องสงสัยคือตวนเยี่ยงหลีศัลยแพทย์ดวงตาที่กำลังคบหาอยู่กับดาราดังนามว่านานอันทั้งคู่รู้จักกันตอนที่นานอันไปทำตาหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เหมือนหายไปจากโลกใบนี้ไม่มีการทำธุรกรรมทำการเงินไม่มีประวัติการเดินทางหมกตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหนเลยซึ่งนั่นมันก็ใช่ศัลยแพทย์ผู้นี้ก็คือคนร้ายที่พวกเขาตามหาเยี่ยนหลีเขาเป็นคนโรคจิตที่หลงไหลในความสวยความงามของนานอันเขาอยากผ่าตัดกรีดตาให้กับนางอันในทุกๆครั้งที่เขาได้มองอยากทำตา2ชั้น3ชั้น4ชั้นให้เริ่มแรกความรักก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแต่แล้วนานอันรับรู้ว่าผู้ชายที่ตรงหน้าโรคจิตเธอเลยพยายามจะหนีห่างและขอบอกเลิกจนท้ายที่สุดเยี่ยนหลีไม่พอใจกับสิ่งที่นานอันทำเขาเลยพลั้งมือฆ่าแฟนสาวผู้เป็นที่รักไปแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังสต็อกร่างนางอันเอาไว้เชยชมในยามเปลี่ยวเหงาหารู้ไหมว่าตำรวจมาถึงบ้านแล้วตำรวจกดกระดิ่งก็ไม่มีใครมาเปิดประตูเลยถือวิสาสะบุกเข้าไปผู้กองและหมวดวินแยกย้ายกันออกหาหลักฐานซึ่งสิ่งที่ผู้กองเจอนั่นก็คือรถต้องสงสัยพร้อมกับป้ายทะเบียนปลอมมากมายแล้วก็เซอร์ไพรส์ผู้กองเจอกับคนร้ายงานนี้ก็ต้องวางมวยกันหน่อยคนร้ายมีรูปร่างที่ใหญ่โตพละกำลังที่เป็นชายก็สามารถต่อกรกับผู้กองได้ซึ่งผู้กองก็พยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกสลับเท้าต่อยหลอกแต่แล้วผู้หญิงก็ไม่อาจสู้แรงผู้ชายได้ตัดภาพมาที่หมวดวินเขาได้เจอกับร่างหญิงสาวมากมายที่ถูกวางอย่างเป็นระเบียบซึ่งแต่ละคนก็ล้วนแล้วยังมีลมหายใจ หมดวินเลยติดต่อทีมแพทย์ให้มาช่วยด่วนเลยตัดภาพมาที่ผู้กองถึงแม้เธอพยายามจะสู้เต็มที่แต่สุดท้ายก็โดนคนร้ายฟาดจนกอมเลือดคนร้ายขึ้นรถหลบหนีโดยทิ้งร่างของผู้กองเอาไว้โชคดีที่ทีมแพทย์มาทันเวลาพอดีซึ่งตอนนี้คนร้ายได้วางแผนทำการอะไรบางอย่างตัดภาพมาที่บ้านของเลยทูเธอกับอาไฮได้กินข้าวกันอย่างสนุกสนานอาไฮก็มาช่วยล้างจานใส่หูฟังเพื่อฟังเพลงซึ่งในค่ำคืนนั้นดูเหมือนว่าฟ้าร้องฝนจะตกเลยทูเลยลงมาปิดหน้าต่างซึ่งตรงนั้นเองเธอได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนอยู่ที่ห้องนั่งเล่นซึ่งคนร้ายก็ปีปากพูดเป็นไงบ้างครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะไม่ต้องกลัวนะครับคุณฉันช่วยคุณได้นะเราทั้งสองก็ต่างเหมือนกันเรามายุติความเจ็บปวดนี้ด้วยกันไหมผมรู้ว่าคุณมีความสุขเวลาที่ได้เห็นคนรักตายอยู่ตรงหน้าเหมือนเหตุการณ์การตายน้องชายคุณไงถึงแม้คุณจะรักน้องชายมากแค่ไหนแต่คุณก็ไม่กล้าเสี่ยงชีวิตที่จะไปช่วยเขาเลยยอมให้น้องชายตายต่อหน้าต่อตาผมเข้าใจฟีลลิ่งนั้นดีการได้เห็นคนรักต้องตายมันสะใจมันมีความสุขมากประมาณไหนในจังหวะที่คนร้ายพูดพล่ามไฮก็มาเห็นคนร้ายพอดีเลยพุ่งทะยานกระโจนใส่มันในขณะที่ไฮกำลังต่อสู้เลยทูได้หยิบโทรศัพท์บ้านเพื่อโทรหาตำรวจแต่ทว่าก็โทรไม่ติดเนื่องจากสายโทรศัพท์ถูกตัดเลยทูเลยขึ้นไปชั้นบนเพื่อไปหยิบมือถือของเธอคนร้ายเห็นเช่นนั้นเลยรีบตามเธอไปแต่ก็โดนอาไฮกัดขวางเอาไว้แต่ไม่ว่ายังไงอาไฮก็ได้แต่ตีนเขาทำได้แค่ถ่วงเวลามิอาจคว้าชัยในการต่อสู้ครั้งนี้คนร้ายขึ้นไปชั้นบนและก็ได้เจอกับโทรศัพท์ที่ถูกวางไว้ที่ระเบียงพร้อมกับเชือกที่โดนถักทอลงไปด้านล่างคนร้ายเข้าใจว่าเลยทูอาจจะปีนลงไปแต่แล้วเปล่าเลยนั่นคือกับดักเลยทูได้ปิดประตูเพื่อขังคนร้ายเอาไว้ที่ระเบียงก่อนจะเอาตู้มาพิงประตูเพื่อไม่ให้คนร้ายออกมาได้เลยทูรีบมาช่วยอาไฮเลยช่วยแบกร่างน้องชายเพื่อหนีออกไปจากบ้านแต่ไม่ทันจะออกไปคนร้ายมันก็ได้มาพอดีเลยทูฉลาดพอที่จะหยิบน้ำมันก๊าซสาดใส่มันและใช้ไฟในการข่มขู่อย่าเข้ามานะไม่เช่นนั้นจะโดนเผาทั้งเป็นคนร้ายมันก็ดื้อรั้นเลยทูเลยไม่ลังเลที่จะเผาเขาคนร้ายกระโจนออกนอกบ้านใช้น้ำฝนเพื่อดับไฟเปิดโอกาสให้เลยทูพาอาไฮหนีซึ่งก็หนีได้ไม่ไกลคนร้ายมันก็วกกลับมาด้วยความแค้นเลยทูงัดวิชาการต่อสู้ที่เธอร่ำเรียนมาเพื่อปกป้องตัวเองและอาไฮแต่ถึงแม้จะเก่งเยี่ยงไรการไม่มีดวงตามองเห็นก็ไม่สามารถจับจังหวะของศัตรูได้จนคนร้ายฟาดเธอและความหน้าไว้กับโต๊ะคนร้ายมีอารมณ์เพลิดเพลินท่านี้พอเหมาะเลยถกกางเกงตัวเองเพื่อหวังทำลายความบริสุทธิ์ของเลทูมันถอดกางเกงอย่างช้าๆและใจเย็นเลทูไม่อาจดิ้นรนได้เนื่องจากโดนล็อกแขนเอาไว้จังหวะนั้นเองที่อาหายฟื้นคืนสติและมาฟาดคนร้ายจนสามารถช่วยเลทูได้ทั้งสองช่วยกันประคับประคองแบกร่างซึ่งกันและกันออกไปจากห้องแต่อีบ้าคนร้ายมันก็ยังไม่ยอมเลิกราวีมันเข้ามาแยกทั้งสองออกจากกันและคนร้ายก็ฉลาดพอ ที่จะจัดการอาไฮก่อน เนื่องจากอาไฮมีดวงตาที่มองเห็น เด็กน้อยถูกต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาจนสะบักสะบอม เลยทูจำได้ว่าเหตุการณ์นี้มันคล้ายคลึงกับ 3 ปีที่แล้ว ในช่วงจังหวะที่ความตายเข้าใกล้น้องชาย เธอก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ เนื่องจากตนเองนั้นอ่อนแอ แต่ครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อน นั่นก็เพราะว่าเธอมีความกล้าและความรักที่จะปกป้องน้อง ในความมืดของคนตาบอด มือของเธอคลำหาไปเจอสเก็ตบอร์ดที่ถูกวางทิ้งเอาไว้ เธอเลยตะโกนด่าคนร้ายว่ามาหาฉันสิไอ้เปรตซึ่งคนร้ายก็หันเหเป้าหมายมาหาเธอก้าวย่างมาทีละก้าวเลยทูจดจ่อกับการฟังเสียงก้าวทีละก้าวที่คนร้ายเดินมา ถึงแม้เสียงฝนจะกลบทุกอย่าง แต่เธอก็สามารถสัมผัสได้ว่าคนร้ายมันอยู่เบื้องหน้า เธอเลยไม่ลังเลเลย ที่จะเหวี่ยงสเก็ตบอร์ดฟาดใส่หน้ามันอย่างจังๆ เพียงแค่ทีเดียว คนร้ายก็นอนแน่นิ่งไป และสุดท้ายเลยทูก็สามารถปกป้องน้องชาย และชีวิตของตนได้อย่างสำเร็จ และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหนังแนวสืบสวนสอบสวน หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.8 เต็ม 10 คะแนน และเช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย